ในอดีตกาลนานมาแล้ว ณ แคว้นพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นเจ้าชายปัญจาวุธ แปลว่า เจ้าชายผู้มีอาวุธห้าอย่าง เพราะเมื่อประสูติมาก็มีอาวุธห้าอย่างติดตัวมาด้วย ได้แก่ ดาบ หอกคทา โล่ และเกาถัน เมื่อเจ้าชายปัญจาวุธเติบโตขึ้น พระองค์ได้ศึกษาศิลปะวิทยาการต่อสู้แขนงต่างๆ จนเชี่ยวชาญ และมีความปรารถนาจะออกผจญภัยเพื่อสั่งสมประสบการณ์ และปราบปรามเหล่าร้าย วันหนึ่ง เจ้าชายปัญจาวุธออกเดินทางเข้าไปในป่าลึก ระหว่างทาง พระองค์ก็พบกับยักษ์กินคนตัวมหึมา ซึ่งมีร่างกายดำทะมึน สูงเทียมต้นตาล มีตาสีแดงฉาน ปากกว้าง ฟันแหลมคม และมีแต่ขนตามตัวยืนขวางทางอยู่ ยักษ์ตะคอกถามเสียงดังก้องว่า เจ้าหนุ่ม เจ้าจะไปทางไหน เจ้าจงรู้ไว้ว่า ป่านี้เป็นที่อยู่ของเรา ไม่มีใครรอดชีวิตไปได้ เจ้าชายปัญจาวุธไม่ตรงหวั่นเกรง ทรงตอบอย่างองอาจว่า เราคือเจ้าชายปัญจาวุธผู้เชี่ยวชาญอาวุธห้าอย่าง เราจะขอสู้กับเจ้า เจ้าชายปัญจาวุธเริ่มด้วยการ ยิงลูกธนูใส่ยักษ์ ลูกธนูพุ่งตรงเข้าหายักษ์ แต่กลับติดแน่นอยู่ที่ขนของยักษ์ โดยไม่สามารถทะลุทะลวงเข้าไปได้เลย เมื่อธนูหมด เจ้าชายจึงคว้านดาบฟันใส่ยักษ์ แต่ดาบก็ติดอยู่ที่ขนของยักษ์อีกเช่นกัน ต่อมาพระองค์ใช้หอกและคทาโจมตี แต่ก็ประสบชะตากรรมเดียวกัน อาวุธทั้งห้าอย่างของเจ้าชายติดแน่นอยู่บนร่างของยักษ์ โดยไม่สามารถทำอันตรายยักษ์ได้เลยแม้แต่น้อย ยักษ์หัวเราะเยาะและเดินตรงเข้ามาหมายจะจับเจ้าชาย เจ้าชายปัญจาวุธรู้แล้วว่า อาวุธภายนอกไม่สามารถทำอะไรยักษ์ได้ พระองค์จึงเปลี่ยนกลยุทธ์ อาศัยกำลังกายเข้าโจมตี เจ้าชายกระโดดเข้าชกยักษ์ด้วยหมัด แต่หมัดก็ติดแน่นที่ตัวยักษ์ไม่สามารถดึงออกได้ จากนั้นทรงเตะด้วยเท้า แต่เท้าก็ติดแน่นเช่นกัน พระองค์ใช้ศีรษะโขกยักษ์ แต่ศีรษะก็ติดแน่นไม่สามารถถอนออกได้อีก บัดนี้เจ้าชายปัญจาวุธติดอยู่บนร่างของยักษ์ ทั้งตัวไม่เหลือแขนขาให้ต่อสู้แล้ว ยักษ์เห็นดังนั้นก็ประหลาดใจนัก เพราะปกติเหยื่อของมันจะหวาดกลัวและร้องไห้ แต่เจ้าชายปัญจาวุธกลับไม่มีความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย ยักษ์จึงถามว่า เจ้าหนุ่ม เจ้าติดอยู่บนร่างเราทั้งตัวแล้วไฉนจึงไม่หวาดกลัวความตายเลยสักนิด เจ้าชายปัญจาวุธตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่า ดูก่อนยักษ์ ถึงแม้ร่างกายของเราจะถูกเจ้าครอบครองไปแล้ว แต่เรายังมีอาวุธที่หกที่เจ้าไม่รู้จัก และอาวุธนั้นจะทำลายเจ้าจากภายในได้ อาวุธนั้นคืออาวุธแห่งขันติ ความอดทน และเมตตา หากเจ้ากินเราเข้าไป ขันติและเมตตาของเราจะแผดเผากระเพาะของเจ้า ทำให้เจ้าตายในที่สุด ยักษ์ได้ฟังดังนั้นก็ตกใจและเกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่เคยมีเหยื่อรายใดกล้าหาญและมีปัญญาเฉียบแหลมเช่นนี้มาก่อน มันรู้ทันทีว่าไม่อาจทำอันตรายเจ้าชายผู้นี้ได้จริง โดยความกลัวยักษ์จึงตัดสินใจปล่อยเจ้าชายปัญจาวุธเป็นอิสระ และบอกทางหนีออกจากป่าไปอย่างปลอดภัย เจ้าชายปัญจาวุธจึงรอดชีวิตมาได้ด้วยสติปัญญา และการรู้จักใช้อาวุธภายใน คือขันติและเมตตา รวมทั้งสติปัญญาและความกล้าหาญย่อมสามารถเอาชนะความชั่วร้าย และนำทางตนเองให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้ในที่สุด ประชุมชาดก พระพุทธเจ้าทรงตรัสสรุปในตอนท้ายว่า ยักษ์กินคนในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเทวทัตในปัจจุบัน เจ้าชายปัญจาวุธผู้มีปัญญาในครั้งนั้นก็คือเราตถาคตนั่นเอง ข้อคิด ชาดกเรื่องนี้สอนให้เห็นถึงการรู้จักประมาณตนและปัญญาในการแก้ปัญหา แม้อาวุธภายนอกไม่สามารถเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งได้ แต่การรู้จักใช้อาวุธภายใน คือขันติและเมตตา รวมทั้งสติปัญญาและความกล้าหาญย่อมสามารถเอาชนะความชั่วร้าย และนำทางตนเองให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้ในที่สุด
เพราะเราศรัทธาว่า แนะนำสิ่งที่ช่วยให้จิตใจน้อมเข้าใกล้ธรรมะ ตามคำสอนของพระพุทธองค์ แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นกุศลทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ หากรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ขอเชิญแชร์ต่อให้คนที่คุณปรารถนาดี และกดติดตาม เรายังมีนิทานคติธรรม และธรรมะอย่างง่ายให้ฟังกันอีกนะครับ